ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
10 กันยายนที่จะถึงตรงนี้นะครับอีกไม่กี่วันตรงนี้ดาวราหูจะย้ายราศีย้ายจากมิถุนไปอยู่ที่พฤษภ นะครับและดาวราหูที่ย้ายตรงนี้จะอยู่ไปถึง1 ปีครึ่งที่พฤษภนั่นก็หมายความว่าอยู่ไปถึงประมาณปลายเดือนมีนาคม 2565 นะครับ ซินแสหมิงนะครับหรืออาจารย์พงศดายุนาคทองนะครับหรือเจ้าของ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้พยากรณ์ไปแล้ว6ลัคนาราศีต่อไปเป็นลัคนาราศีที่7นะครับผมก็จะจับฉลากเอาเหมือนเดิมเพื่อความยุติธรรม ได้เป็นชาวลัคนาราศีมีนนะครับลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมีนนั้นนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนฟังตรงนี้ก่อนมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนแล้วตอนนี้ดาวพฤหัสเดินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพที่10ภพที่1 4 7 10ตามหลักโหราศาสตร์นั้นมีความสำคัญมากดาวใดที่เป็นเกษตรหรือมหาอุดและอยู่ในภพ1 4 7 10ตรงนี้ จะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยคนะครับและดาวเสาร์ตรงนี้ก็ไปอยู่กับดาวพฤหัสตรงนี้ก็ไปอยู่กับดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะด้วย ส่วนราหูนั้นนะครับไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าโยกหน้าของชาวลัคนาราศีมีน แล้วเดี๋ยวช่วงไปปลายปีดาวเสาร์ก็จะ ดาวพฤหัสนะครับและก็เสาร์ก็จะขยับมาอยู่ที่ตำแหน่งโยกหลังของชาวลัคนาราศีมีน นะครับซึ่งจะส่งผลจริงๆก็ประมาณมีนา64เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับทั้งเสาร์และราหูนั้นต่างมาโยกหน้าแล้วก็โยกหลังชาวลัคนาราศีมีนนะครับบางอย่างเป็นเรื่องวิชาการฟังไว้ประดับความรู้สำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนั้นดาวราหูจริงๆแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรไปอยู่ในภพที่3ที่เรียกว่าโยกหน้าตรงนี้นั้น ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับมีโอกาสนะครับที่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับจะนำพาชะตาชีวิตไป นำพาชะตาชีวิตไปอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าผมขอใช้คำว่าดวงพาไปก็แล้วกัน ใช้คำง่ายๆตรงนี้แหละครับว่าดวงพาไป พาไปอย่างไรคล้ายๆกับว่าดาวราหูนั้นเป็นเขาเรียกว่า มีอิทธิพลแล้วก็ทรงอิทธิพลอย่างมากของชาวลัคนาราศีมีนและทุกๆลัคนาราศี ดาวราหูที่มีการขยับย้ายตรงนี้นั้นส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับในเรื่องของการทำมาหากินอยู่บ้างแต่ก็สบช่องทางกับลู่ทางดีๆนะครับในเรื่องของการทำมาหากินไม่น้อยทีเดียวแล้วเผลอๆดาวราหู ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าตรงนี้นั้นยังส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะครับจะต้องไปพบกับสังคมอื่นๆที่นอกเหนือจากเดิมอย่างมากหน้าหลายตาทีเดียวดาวราหูนั้นบางครั้งก็นำมาซึ่งเพื่อนกลุ่มแปลกๆใหม่ๆแต่ก็ต้องบอกนะครับว่ามันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนตรงนี้นั้นสังคมของคุณนั้นจะกว้างขึ้นคุณอาจจะไปรู้จักคนเพิ่มเติมจากสถานที่ที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่นะครับหรือใครที่ชอบเหลือเกินในเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นคุณก็จะได้สังคมใหม่ๆเข้ามาอย่างมากมายยังไม่นับคนที่เข้าไปอยู่ในแวดวงสมาคมต่างๆหรือบางคนที่ชอบไปออกกำลังหรือบางคนชอบเข้าไปสังสรรค์ในสมาคมต่างๆเป็นไปได้ว่าในปี 2563 ตรงนี้ต่อไปถึง 65 นะครับสังคมต่างๆนั้นจะเข้ามาหาคุณแบบเยอะแยะมากมายทีเดียว และก็อย่าได้แปลกใจครับที่เพื่อนฝูงของชาวลัคนาราศีมีนจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ นะครับมันมาในรูปแบบแห่งความบังเอิญแต่ซินแสหมิงก็ขอย้ำว่ายังไงคุณก็คงจะต้องดูให้ดีนิดนึงมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันอยู่ อย่างไรก็ตาม ราหูที่อยู่ตรงนี้นั้นนะครับนอกจาก ส่งผลตามที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วยังส่งผลในด้านเสน่ห์ให้กับชาวลัคนาราศีมีนด้วยดาวศุกร์ดาวราหูไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์มันเป็นเสน่ห์แบบแปลกประหลาดฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนให้คุณฟังไว้เลยนะครับว่า ใครที่ยังโสดผมว่าราหูตรงนี้ส่งผลไม่อาจจะไม่ทางตรงแต่ก็ส่งผลทางอ้อมทำให้ชาวมีนนั้นมีโอกาสที่จะเจอใครแบบบังเอิญหรือแบบลับๆหรือแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ มีคนที่จะมาเจอกันจริงๆนะครับนี่ก็คือต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนไว้ตรงๆจริงๆเวลาเราอ่านดวงเนี่ยเราต้องอ่านดาวทั้งหมดแต่ว่า อันนี้เรากำลังพูดกันถึงเรื่องของหมวดของดาวราหูก็อ่านราหูตรงนี้ให้เข้าใจแต่จริงๆเนี่ยผมได้เชื่อมโยงยึดโยงดาวราหูกับดาวอื่นๆที่สัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีมีนไว้ด้วยแล้วจึงเท่ากับว่าราหูย้ายมาอยู่ตรงนี้สรุปง่ายๆคือเป็นช่วงแห่งการบุกป่าฝ่าฟันเหน็ดเหนื่อยแต่ก็มีความสำเร็จรออยู่และคุณจะมีสังคมมากกว่าเดิมอย่างมากมายทีเดียว นะครับแล้วก็ยังไปส่งผลในเรื่องของความรักตามที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วด้วยพูดง่ายๆคือราหูย้ายตรงนี้ไปโยกหน้าชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องลับๆเผลอๆจะมีเรื่องความรักแบบลับๆเข้ามาสัมพันธ์กับชาวมีนด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วมันต้องดูดาวดวงอื่นๆอีกหลายดวงแต่ราหูนั้นก็เป็นอะไรที่มีความสำคัญมากในจักรราศีนะครับราหูเสาร์ พฤหัสพวกนี้ครับเป็นดาวใหญ่ๆทั้งหมดย้ายทีเปลี่ยนแปลงทีก็ส่งผลอย่างชัดเจน ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีการเงินเพิ่มพูนขึ้นแน่นอนครับของชาวมีนแต่ว่าเหน็ดเหนื่อยนะช่วงราหูโยกหน้าเนี่ยผมเห็นแต่ละคนตำแหน่งราหูมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมักจะเหน็ดเหนื่อยแต่ ส่วนใหญ่แล้วสังคมมันจะกว้างขึ้นเป็น2เท่า3เท่าจากที่คุณเป็นอยู่ตรงนี้ ขอให้โชคดีทุกท่านครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี